สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมอเครื่องบินทุกคนนะครับ เอา คลิปนี้ก็มาเจอรถไถอีกแล้ว นี่ครับ ปั่นดินเป็นคู่เลยนะ ของเราก็งานไถครับ 4 ไร่นะ เนี่ย ไถเสร็จแล้วครับ ก็จะขึ้นไปตรงนี้นะ ตัดเขาไปเลย เพราะว่าฝั่งโน้นข้าวขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินลัดนะ ตรงที่เขาปั่นตรงนี้นะครับ เขาจะด่าไหมเนี่ย ทำนาเขาเป็นรอย โอ้โห ขอเหยียบหน่อยนะครับ เขาปั่นให้อย่างเนียบเลยครับ เรามาฝากรอยไว้นิดหน่อย คงไม่ว่ากันนะ L36 กับ L40 ครับ 40 ใหม่ๆ เลย โห เจอดินแบบนี้ก็ เนี่ยครับ นี่ครับ 40 ใหม่ๆ เลย เดี๋ยวเอารถเราไปจอดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูครับ เห็นเขาปั่นหลายรอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้โทนี่พักร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาตีดินกันสักหน่อย เอา จอดอีกแล้ว โอ้ ปั่นไปจอดไปครับ เจองานอย่างนี้ก็แย่หน่อย นี่ดินมันแข็งครับ ถ้าโดนฝนอีกทีนี่พอดีเลยนะ โทนี่ก็กากบาทแตกไปลูกหนึ่งแล้วนะครับ เจอแบบนี้เหมือนกันนะ ขาดทุนไป 3 ไร่เลย กากบาทลูกละ 500 ครับ เอา รอบแรกเสร็จแล้วครับ อันนี้เริ่มรอบสอง อ๋อ กำลังคุยธุรกิจอยู่ โอ้ โรตารี่เขา ฟันก็เริ่มแหลมแล้วนะ ดูเหมือนจะเล็กนะครับ นะ ของเราดูเหมือนจะใหญ่เลย อันนี้มัน 16 เท่าไหร่ 164 หรือเปล่า 164 ครับ นาทอลัน นาทอลัน
ดอยกี่เอ้ย
ดออะไร อ๋อ โอ้ ยางใหม่ๆ เลย โอ้ คันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นเลยครับ แกบอกถอดคอลั่นให้เด็กไปแล้ว ดูเหมือนเล็กเลยนะครับ โรตารี่เขา ของเราดูเหมือนใหญ่เลยนะ ได้คู่หูใหม่ครับ แต่ก่อนเขาจะวิ่ง 36 อยู่สองคันนะ เนี่ย แต่ก่อน 36 คันนี้ แล้วก็มี 36 อีกคันหนึ่งวิ่งด้วยกัน ตอนนี้ได้มาวิ่งกับ 40 คันนี้ใหม่ๆ เลย ใหม่เอี่ยมเลยครับ โอ้โห 36 เสียงเงียบกว่านะ นี่ครับ โอ้ แซงแล้ว สูสีเลยครับ ตัวเท่ากันหรือเปล่าเนี่ย นะ ดูใกล้ๆ คันนี้ตั้งโรตารี่เงยไปหน่อยนะ เนี่ย เขาบอกว่าถ้าตั้งเงยมันจะต้านนะครับ ต้อง ก้มหน่อยนะ เอาเสร็จแล้ว ฝุ่นตลบเลย รถเราน่าจะขวางเราแล้วนะครับ โอ้มีอยู่นู่นอีกคันหนึ่ง ฝั่งโน้นน่าจะ40เหมือนกัน งานเริ่มหมดแล้วครับ รถเริ่ม เงียบแล้ว โอ้นานี้ตีแค่2รอบผ่านเลย แต่ว่านาฝั่งข้างบนนะเห็นเขาตีตั้งหลายรอบนะครับ 3-4 รอบนะ อันนี้ RX 165 คันนี้164ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะโรตารี่ โอ้ฝั่งนู้นก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับวิ่งเอาเหมือนกัน นะ นี่เปิดรอบแรกครับยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวชมประมาณนี้นะครับ รถเราน่าจะเกะกะเขาแล้วไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่า งานเราก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะครับ เหลืออีกไม่กี่ไร่นะ ก็จะจอดแล้ว โอ้โห ฝุ่นก็ฝุ่นนะร้อนก็ร้อนนะครับช่วงนี้ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ